สวัสดีค่ะ วันนี้หนูกับแก่งสีมาเก็บบักยางป่าค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับวัยรุ่นขี้กะตือครับ ผมสิมาเก็บบักยางครับ
สวัสดีครับมาเก็บบักยางครับบางสิเจ้าก็บอก เอาไปตะเบิ่งหลาย
อย่างข้างนั้นก็
นี่นะครับวิถีชีวิตบ้านนอกครับเก็บบักยางปลาครับกำลังปีนครับปีนไปเห็น ลุ้นกันต่อไปครับว่าสิรอดว่าสิโต๊ะครับก็บอกไป
หัว เอาจังสันบ่ ไม่ติ้วมันสิละไม่ติ้วอ่อน
จับกับบักยาง อ่อนกับบ่เป็นหยัง จังได๋เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยมันคือคักแต่บางอย่างดกเป็นดกไอ้ตัวนี้ ดกคักนั่นแหล้ว มิ้มก็มีพร้อม เทิงบางอย่างเทิงมิ้มอยู่ร่วมกันบานนี่ ปิดลงรถแล้วถึงจะได้ หืม กำลังกำลัง อุ้ย ก็สิได้กินนี่ยากอยู่ได้ บางอย่างก็ได้ เทิงปลายพี่ หัวหัวหัว เฮ้ย
เรากำลังเตรียมข้างนอกกำลังเตรียมงานอยู่ว่ะ
ไก่ก็ไม่ตีอะไรไก่กรอบ
อืม โอ้ ลองชิมเบิ่งหวานเมืองใต้ผมบ่ชิมเบิ่งเนี่ย
หวาน
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง มันหวานบ่ หวานอยู่บ่ เย็นเย็นหวานก็ได้ โอ้ยทั้งปีแห่งดก หล่นบ่หล่นบ่ เอาโหลด เอาพี่บมเอา
เพื่อนหวาน
หืม โอ้ย ว้าย ไอ้ที่ได้ขึ้น พอทางมิ่มบานนี่พี่น้องเลย โอ้ย คือเป็นจังซี่ พอทางมิ่มบานนี่ โอ้ยยางก่อน เอายางก่อน เต็มต้น อืม มิ่มก็มีตัวนี้
ร้านเจ้าก็ค่ะเจ้าหากันเลย
เขย่าเอาโดด ดินกเป็นนก อืม อืม
โอ้
โอ้มีกระถิ่นแตกก็นะ
มันถือมิ่มน้ำมันถือห่างมิ่ม
ถือกระยาเพิ่นเถอะ
ถือถือถือหัวคอยเอียง
อืม
เอาเอาหัวไปยังมีขี้อยู่น่ะขี้ตัดอยู่น่ะ เอาว่าอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเอากันไกลไปให้กันไกลมาเนี่ย เอาเมื่อเอากันไกลมา หน้ารถอ่ะ เดี๋ยวมัน
<coughs>
เอามิ่มสด บ่ตอดวะ
คือว่าจังสัน
อยู่ดาเจ้าเนี่ย
เอ๊ะ คือว่าจังสัน อึบ มีตัวใหม่มีตัวใหม่ตายตัวนี้
เนี่ย ตาย
นี่ไปตายไม่ดอกตัวนี้
เฮ้ย จับถือแล้วนั่น สิฮักเลยเหรอ
หักบ่ได้
เดี๋ยวเอากันไกลให้
อืม ขึ้นเมืองยางพ่อหมิ่มมันสองโศกสองสัน
เลยนั่นกอบนะ
ต่อใหม่นะขึ้นมาโดด สิมีอยู่แล้วแต่มีอยู่แต่ได้กวดเบิ่งอยู่ ได้ลายบ่ยาง
ยูทูบเบอร์มาเลยเอามิ้มสด แฮป
ไอ้ตัวนี้มันก็ท่านหันเนาะ
แฮป
บ่ได้เตรียมพร้อม
เอามาเบิ่งวิธีเอามิ้มสด
บ่ได้เตรียมพร้อมเอารถตัวจังได
ไฟบ่มีไฟบ่มี ไฟบ่เดียว
มึงเพิ่นแล่นแล้ว
ทำเพื่อนมาอีกแล้ว
จับไปก่อนจับไปก่อน
เอาเอาเอา ลมลม เอา เอามิ้มสดครับพี่น้อง นี่กล้องอยู่เลยกล้องอยู่ตั้งหัว
มันเฮียค่ะมันเฮีย
โอ้ยโยดโยดโยด
ผมไปยังครับ พึ่งไงที่นี้อยากได้
เนี่ย โยดแล้ว โยดแล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่ถนัดเด้
เอาเอา
หัวหนามเต็มอยู่ได้ โอ้ยหัวหนาม
แค่แค่ด่าง ด่างพ่อปิ่งนี่เหรอ
อืม
เอาไปย่าง พี่น้องมีสด
อืม
ก็คือได้ครับ
หึ แต่ละหั่งแต่ละ
ข้างนี้ข้างหลัง
ยางหลบ
เป็นนยางพ่อมิ้ม
เอาเด้อกันไกลเด้อถิ่มกันไกลนี่
นายบ้านถือเยอะอยู่
เอา เอานี่อันเอาเอาใหม่นี่ที่มาเกาะขึ้นนี่
ข้างหลังมี
เอายัดใส่หัน
ใช่ใช่ใช่ครับ ได้
มีครับมีเต็มเลย นี่ไงตัวมัน
เอาไปเลย
เดี๋ยวหาใหม่อันนั้นมาก่อน
โอ้
เขาบอกว่าไม่ได้จบที่หน้าสิจบไหนบอกข้าประคาดน้ำ
นี่หัวน้ำมัน นี่ น้ำส้มจิ๊กกี้เลยเหรอ น้ำส้มจิ๊กกี้
ลงได้บาทนี่
ลงเครื่องใหม่ขึ้นต้นใหม่เลย
เครือใหม่ละ
น้ำส้มเซ็กซี่
หวานละมุน นี่ มีกล้องยูทูบเบอร์มี
โอ้ย
ซ้ายกันค่ะ
ชึบชึบโอ้ย
เขาเหี่ยวอยู่ทางไหน
เอา
โอ้ย
เออ
นี่
โอ้ย
สดแน่นอนของแท้
มาหาบักยางพ้อมิ้มครับ เอา ของแท้อีหลีครับอิหยังก็บ่ได้ใส่เลย
เขียวดิแต่มันเหลือง ส้ม บักยางบักยาง
ลูก ลูก
สวัสดีค่ะ อันนี้คือบักยางที่เราเก็บได้เด้อค่ะ เราก็สิมาลองชิมเด้อค่ะ มันหวาน สมค่ะ นี่ค่ะ แซ่บค่ะ
จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำกันนะครับเด้อ